อันดับแรกคือที่ตัดสินใจซื้ออีซูซุต่อก็คือประหยัดน้ำมันการบริการถือว่าถูกใจแล้วก็ดีค่ะ
ผมจะพามาชมนะครับรถที่คีรีวันทรานสปอร์ตนะครับใช้งานอยู่ เจ้าตัวนี้นะครับเป็น FTR 240 แรงม้านะครับก็คือให้แรงม้าสูงสุด 240 แรงม้า แล้วก็ให้แรงบิด 706 นิวตันเมตรที่ 1,450 รอบต่อนาที สำหรับสเปคตู้คันนี้นะครับกว้างในนะครับ2เมตร40 สูงใน2เมตร50นะครับแล้วก็ยาว7เมตร60ในนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ครับเป็น6เกียร์เดินหน้านะครับผมแล้วก็1เกียร์ถอยหลังนะครับตอนนี้ก็ เข้าเกียร์ง่าย ให้กำลังต่อเนื่องนะครับ มีการยืนยันหรือ complain จากลูกค้ามาครับก็คือในรุ่นนี้จะ ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับก็คือทำให้ ผู้ประกอบการขนส่งนะครับตอบโจทย์ลูกค้าในกลุ่มนี้นะครับผมด้านในตรงนี้ลูกค้าก็ตีเป็นเบาะนอนนะครับตอนนี้ก็คือเวลาจอดรอลงสินค้าหรือว่าจอดนอน นอกจากนี้ครับระบบเบรกของเราครับตอนนี้ก็จะเป็นระบบเบรกลมล้วนนะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกดีขึ้นนะครับไม่มีระบบน้ำมันมาเกี่ยวข้องนะครับ สำหรับการบรรทุกสินค้านะครับตัวรถนะครับหัวเก๋งแชสซีนะครับน้ำหนักตัวรถเปล่าครับก็จะหนักประมาณ5ตันนะครับ ตู้จะหนักประมาณ3ตันบวกๆนะครับพอไปบรรทุกสินค้านะครับก็จะได้ประมาณสัก6ตันถึง6ตัน500กิโลนะครับต่อเที่ยวนะครับผม
สายไหมคีรีวันค่ะ ในนามหจก.คีรีวันทรานสปอร์ต เกี่ยวกับขนส่งค่ะ ขนส่งก็มีประเภทออนไลน์ แล้วก็มีวิ่งงานบริษัทเป็น part อะไหล่รถยนต์ค่ะ ก็คือได้มีเพื่อนฝูงทำธุรกิจเกี่ยวกับขนส่งมาก่อน แล้วก็ได้มีการแนะนำให้พี่แล้วก็ครอบครัวพี่เนาะมาเริ่มที่โคราชก็เลยได้มาทำธุรกิจนี้ ตอนแรกก็เป็นการแบบวิ่งโรงงาน วิ่งรับส่ง part ตอนนี้ก็ได้รู้จักเพื่อนฝูงคนทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ แนะนำมา ก็เริ่มกันมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ ก็ขอฝากขจก.คีรีวันทรานสปอร์ตค่ะ รับจ้างขนส่งทั่วประเทศ ตอนนี้ก็มีรถบรรทุกที่วิ่งงานแล้วก็ที่อยู่แบบดูแลรับงานมีประมาณถึง 30 คัน รถบรรทุก 7 เมตร 6 ล้อ แล้วก็มีรถ 10 ล้อ วิ่งรับงานทั่วประเทศค่ะ อยู่บ้าน 230 หมู่ 5 บ้านทับช้าง ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ติดต่อโดยคุณปิ่นสอนศิลป์คีรีวันค่ะ 0814129825 แล้วก็คันแรกก็เป็นอีซูค่ะ แล้วคันที่ 2 ก็เป็นยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่ง อันดับแรกคือที่ตัดสินใจซื้ออีซูซุต่อก็คือประหยัดน้ำมัน แล้วก็การบริการถือว่าถูกใจแล้วก็ดีค่ะ ถ้าเป็นรถ 10 ล้อก็จะเป็นสินค้าที่ประเภทที่มันเป็นอะไหล่รถจำนวนน้ำหนักหลายตันน่ะ ถ้าเป็นงานอะไหล่รถยนต์น้ำหนักไม่เกินก็จะใช้ 6 ล้อ 240 FTR แล้วถ้าเป็นงานออนไลน์ก็จะเป็น 6 ล้อ 240 จะไว้รับงานออนไลน์ขนเพื่อพัสดุ ก็ขอแนะนำเป็นอีซูค่ะ เพราะว่ามันถูกกับการใช้งานของเราตรงที่เราต้องการใช้งานนะคะ เพราะมีให้เลือกหลายรุ่นอย่าง 10 ล้อ หรือว่า 240 FTR ที่ใช้บรรทุกประมาณ 6 ตันขึ้นไปอะไรเงี้ยหจก.คีรีวันเลือกใช้อีซูซุเพราะตอบโจทย์ในธุรกิจการขนส่งของเราในเรื่องการลดต้นทุน ซึ่งมีผลต่อผลกำไรที่ใช้ในการขยายธุรกิจของเราให้เติบโตยิ่งขึ้นไปค่ะ